แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมเพชรพิเชษฐ์หอจกคุกบุญที่ครับหรือเพชรพิเชษฐ์ลุยแม่แต่ทองครับ
วันนี้เจอธนพลเราเคยชกเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นแต่ว่ารูปร่างเงินตัวน่าจะยาวๆพอกันนะ
ครับ
รถนี่สูงเท่าไหร่ได้
ผมสูง176 77ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเราอะ
ประมาณ65โลครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
21ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยไง
ฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้เห็นไหม
เห็นครับ
เขาไงเขาหรือว่า
มวยฝีมือครับ
ฝีมือเหมือนกันอย่างนี้ก็ต้องชิงจังหวะดิชกกับมวยฝีมือด้วยกันนี่ง่ายกว่าชกกับมวยเข่ามวยหมัดไหม
ง่ายกว่า
คือรอจังหวะรอโต้รอสวน
ใช่
ร่างกายเราโอเคไหม
โอเคครับ
เราสูงเท่าไหร่ไอทีนี่
สูงประมาณ176 77 65 66
ปล่อยๆเท่าไหร่ ผลงานเรา3ไฟเป็นไงบ้างบอกทางบ้านหน่อย
ชนะรวดครับ
ชนะรวดเลย
ครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
136ครับ
อันนี้คือปล่อยๆมาชกถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือเรา143ธนพล144เคยชกเวทนี้ยัง
ไม่เคยครับ
ใหญ่นะแต่ก็ต้องลองนะรูปร่างเนื้อตัวว่าเช้าเขายังไงเราได้เปรียบอะไรเขาบ้าง
ใช่ ก็ พอๆกันครับ
พอๆกันเราจะหน้าร่างกายจะดีกว่าเขาไม่คิดว่า
ร่างกายดีกว่า
ดีกว่านะ เราลูกหลานจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจครับ ทำเต็ม
เต็มที่
ที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมธนพลศิรินายกพรศักดิ์ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ซ้อมเชียงใหม่ครับ
ซ้อมเชียงใหม่ค่าย
ศิรินายกพรศักดิ์ครับ
อ๋อมาเป็นคู่ปั้งคู่ซ้อมไงไอ้ภูผาหรือว่าอยู่ค่ายเดียวกันหรือคนละค่าย
คนละค่ายครับ
คนละค่ายเราซ้อมมารอบนี้มันนี่ยังไง144นี่ถือว่าปล่อยๆมาชกนะ
ปล่อยครับ
ปกติเราชกพิกัดเท่าไหร่
134
ออกกับเพชรพิเชษนี่เราไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยครับ
แต่เห็นไม่เห็นคลิปก็ไม่เขาเป็นมวยสไตล์ไง
ก็ฝีมือ
คล้ายๆเรานะ
คล้ายๆ
เราแต่ว่าเราใครสูงกว่าเมื่อเช้า
ผมสูงกว่านิดนึงครับ
สูงเราสูงเท่าไหร่
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
65นะครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
21ครับ
ผลงานเราเป็นไงบ้างผลงานเรา
ล่าสุด
หลังๆ3ไฟต์อ่ะ
แพ้เด่นภูทาก็ชนะ ใคร
3ไฟต์ชนะกี่ไฟต์อ่ะ
ชนะ2แพ้ 1แพ้เด่นภูไทยครับ
แพ้หนึ่งล่าสุดแพ้ใคร ที่นี่เหรอ
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
134
แต่วันนี้ร่างไม่ได้เราซ้อมมากี่ไม่แค่คือมาเรามาเขายกมาแทนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าร่างกายเราก็ทำค่ายทำมาซ้อมอยู่แล้วนะค่ายนะ
ครับ ซ้อมอยู่แล้ว
แต่ว่าปล่อยมาชกนี่ก็ได้เปรียบปอนด์หนึ่งได้ต่อเขาต่อให้ปอนด์หนึ่ง
ครับ
เราลูกหลานจากจังหวัดไหน
น้องสอนครับ
อ่ะฝากโอ้โหมาไกลมากฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้คู่รองด้วย
ครับฝากเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับอ๋อ
ครับขอบคุณครับ